ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนคณิตศาสตร์สำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 2 ในบทเรียนเรื่องพหุนามค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ คือหัวข้อสุดท้ายสำหรับบทเรียนเรื่องพหุนามนะคะ ก็คือหัวข้อเรื่องการหารพหุนามค่ะ ซึ่งการหารพหุนามนะคะ เราจะเรียน 2 แบบคือการหารเอกนามด้วยเอกนามและการหารพหุนามด้วยเอกนามค่ะ ซึ่งการหารพหุนามนั้นนะคะ เอกนามหรือพหุนามที่เป็นตัวหารค่ะ จะต้องไม่เป็นศูนย์นะคะ อันนี้คือสำคัญมากเลยนะคะ ให้นักเรียนจำไว้ขึ้นใจเลยนะคะสำหรับหัวข้อการหารเอกนามด้วยเอกนามนะคะ เราสามารถทำได้โดย หากเอกนามทั้งสองนะคะ มีส่วนที่เป็นค่าคงตัวนะคะ ให้นำส่วนที่เป็นค่าคงตัวหารกันปกติค่ะ และ 2 นะคะ หากเอกนามทั้งสองมีส่วนที่เป็นตัวแปรนะคะ ให้นำส่วนที่เป็นตัวแปรหารกันโดยอาศัยสมบัติของเลขยกกำลังที่เราเรียนกันมาแล้วนะคะ ทบทวนสมบัติเลขยกกำลังนะคะ ที่เราจะมาใช้ในการหารเอกนามด้วยเอกนามนะคะ ก็คือ กรณีที่ถ้าฐานเหมือนกันนะคะ a กำลัง m หารด้วย a กำลัง n นะคะ ฐานเหมือนกันนะคะ หารกันอยู่ ให้เรานำเลขชี้กำลังนะคะ มาลบกัน เราก็จะได้ a กำลัง m ลบ n ค่ะ หรือว่าจะเป็นอีกสมบัติหนึ่งนะคะ กรณีที่ a กำลังลบ n นะคะ เลขชี้กำลังติดลบอยู่นะคะ เราก็แปลงทำให้เลขชี้กำลังเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ หรือว่าไม่ติดลบนั่นเอง เราก็จะได้ a กำลัง 1 ส่วน a กำลัง n ค่ะอันนี้คือสมบัติเลขยกกำลังที่เราสามารถนำมาใช้ในการหารเอกนามด้วยเอกนามได้เลยนะคะ มาดูตัวอย่างกันนะคะ จงหาผลหารของ x กำลัง 3 y กำลัง 2 หารด้วย xy นะคะ เราก็นำตัวแปรเดียวกันนะคะ หารกันนะคะ เราก็จับคู่ตัวแปรเดียวกันจะเห็นว่ามีตัวแปร x กับตัวแปร y ใช่ไหมคะ ครูก็จะได้เป็น x กำลัง 3 หารด้วย x คูณกับ y กำลังสองหาร ด้วย y นะคะ ทีนี้เราก็ใช้สมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ฐานเหมือนกันหารกันอยู่ ให้นำเลขชี้กำลังมาทำการลบกันนะคะ ดังนั้นครูก็จะได้เป็น x กำลัง3ลบกับ1นะคะ ในกรณีที่ไม่มีเลขชี้กำลังจริงๆแล้วหมายถึงเลขชี้กำลังเป็น1นะคะ แต่เขาจะไม่นิยมเขียนกันนะคะ ถ้าเลขชี้กำลังเป็น1นะคะ ต่อมา คูณกับ y กำลัง2ลบ1นะคะ ดังนั้นข้อนี้ก็จะได้เป็น x กำลัง3ลบ1ก็คือได้ x กำลัง2นะคะ คูณกับ y กำลัง2ลบ1ก็คือได้ y กำลัง1นะคะ หรือว่าคำตอบก็คือ x กำลัง2 y นั่นเองค่ะ อันนี้ก็คือคำตอบนะคะ อันนี้คือวิธีแรกนะคะ จะมีอีกวิธีการหาอีกวิธีหนึ่งโดยใช้สมบัติ a กำลังลบ n เท่ากับ1ส่วน a กำลัง n นะคะ โจทย์เป็น x กำลัง3 y กำลัง2หารด้วย x y นะคะ ถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนนะคะ หมายความว่า ตัวหน้าเป็นตัวตั้งใช่ไหมคะ และ x y คือ ตัวหารเนาะ ดังนั้นถ้าเขียนให้อยู่ในรูปเศษส่วนก็คือ x กำลัง3 y กำลัง2หารด้วย x y นะคะ ซึ่งนักเรียนจะเห็นว่า x y นะคะเป็นตัวส่วนนะคะ มันก็คือหน้าตา1ส่วน x กำลัง1 y กำลัง1นั่นเอง ถ้าครูจะ ทำให้เลขชี้กำลังติดลบหรือว่าย้ายขึ้นมาข้างบนนะคะครูก็จะได้เป็น x กำลังลบ1 y กำลังลบ1ค่ะ ครูก็จะได้เป็น x กำลัง3 y กำลัง2นะคะ คูณกับ x กำลังลบ1 y กำลังลบ1นะคะ ทีนี้เราก็จับคู่ตัวแปรเหมือนกันนะคะ มาทำการ อันนี้คูณกันอยู่ ตัวแปรเหมือนกัน คูณกันอยู่ให้นำเลขชี้กำลังมาลบกันนะคะ มันคือ x กำลัง3คูณกับ x กำลังลบ1นะคะ และก็คูณอยู่กับ y กำลัง2คูณอยู่กับ y กำลังลบ1นะคะ ดังนั้นคำตอบของครูก็คือ x กำลัง3บวกด้วยลบ1นะคะ ก็คือ x กำลัง2นั่นเอง และ y กำลัง2 2บวกลบ1ก็คือ2ลบ1ก็คือ y เหลือ y นะคะคำตอบจะเห็นว่าได้ x กำลัง2 y เช่นเดียวกันทำได้2วิธีเลยนะคะ แบบไหนก็ได้นะคะ ทีนี้ลองมาทำแบบฝึกหัด 2 ข้อนี้กันค่ะ จงหาผลหารที่กำหนดให้ต่อไปนี้นะคะ 2x กำลัง10ส่วนด้วย x กำลัง3นะคะ ถ้าเขียนให้หน้าตา อยู่ในหน้าตาการหารนะคะ ก็คือ 2x กำลัง10หารด้วย x กำลัง3นั่นเอง ทีนี้ ดังนั้นครูก็จะได้เป็นค่าคงตัวนะคะ เราก็จับค่าคงตัวมาหารกัน แต่ในข้อนี้ค่าคงตัวมีแค่2นะคะ ก็จริงๆแล้วหน้า x กำลัง3อะค่ะ มันก็คือ1นั่นเอง แต่มันก็หมายถึง2หาร1นะคะ ก็ได้2นะคะ ทีนี้ ตัวแปรนะคะ ก็คือ x ใช่ไหมคะ เราก็จะได้เป็น x กำลัง10ตัวแปรเหมือนกันหารกันอยู่ ดังนั้นนำเลขชี้กำลังมาทำการ ลบกันนะคะ ก็จะได้เป็น 2x กำลัง10ลบ3นะคะ ดังนั้นคำตอบของครูก็คือ 2x กำลัง7นะคะ ต่อมานะคะ ข้อ2นะคะ ข้อ2ถ้าเขียนให้อยู่ในรูป การหารนะคะ ก็คือลบ 10x หารด้วย5นะคะ จะเห็นว่า 5 เป็นตัวหารใช่ไหมคะ ดังนั้น5อะไรได้ลบ10นะคะ ก็คือได้ลบ2นั่นเอง ลบ 2x นะคะ อันนี้คือคำตอบของข้อ2นะคะ การหารพหุนามนะคะ ด้วยเอกนามเป็นหัวข้อสุดท้ายแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถทำได้โดย แยกแต่ละพจน์ของพหุนามตัวตั้งให้หารด้วยเอกนามตัวหาร หรือ และ 2 หากเอกนามทั้งสองมีส่วนที่เป็นตัวแปร ให้นำส่วนที่เป็นตัวแปรหารกัน โดยอาศัยสมบัติของเลขยกกำลังนะคะ ทีนี้จริงๆแล้วนะคะ การหารพหุนามด้วยเอกนามนั้นนะคะ เราจะใช้หลักการของ การบวกเศษส่วนค่ะ แต่ว่าเราจะทำการ ทำแบบย้อนกลับนะคะ นักเรียนลองพิจารณา 1ส่วน2บวกกับ3ส่วน2นะคะ จะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันก็คือตัวส่วนเป็น2ใช่ไหมคะ เราก็สามารถนำ ตัวเศษก็คือ1กับ3มาทำการบวกกันได้เลย ครูก็จะได้เป็น1บวก3ส่วนด้วย2นะคะ ต่อมาถ้าครูจะ1ทำรูป1ส่วน3ส่วน1บวก3ส่วนด้วย2เนี่ยค่ะ ทำการย้อนกลับนะคะ1บวก3ส่วนด้วย2นั่นหมายความว่าเราก็แจก2ที่เป็นตัวส่วนเนี่ยค่ะ แจกให้กับ1และแจกให้กับ3นะคะ ในการบวกนะคะจะเห็นว่าตรงกลางคือเครื่องหมายบวกใช่ไหมคะ มันก็บวกกันอยู่เนาะ ดังนั้นครูก็จะได้เป็นแจกเป็น1ส่วน2บวกกับ3ส่วน2แบบนี้นะคะ ถ้าเครื่องหมาย ตรงกลางเป็นบวกนะคะฝั่งนี้ก็ต้องเป็นบวกเหมือนเดิมนะคะ แยกออกมาได้แบบนี้นะคะ ดังนั้นเรามาลองทำแบบฝึกหัด 2 ข้อนี้กันค่ะอย่างข้อ1นะคะ40ลบ x ส่วนด้วย5ใช่ไหมคะ จะเห็นว่ามันส่วนด้วย5นะคะครูทำการย้อนกลับเหมือน ที่ครูอธิบายเมื่อกี้นะคะคือหลักการการบวกเศษส่วนเนาะครูก็จะได้เป็น40ส่วนด้วย5นะคะก็คือแจกส่วนนะคะก็คือ5นะคะให้กับ40เนาะแล้วก็ลบกับ x ส่วนด้วย5นะคะแจกออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วครูก็ใช้วิธีการตัดทอนเนาะก็คือ40หารด้วย5ครูก็จะได้เป็น8นะคะ5 8 40ครูก็จะได้คำตอบก็คือ8ลบ x ส่วนด้วย5ไม่สามารถทำการอะไรได้อีกเลยนะคะเราก็ค้างไว้เหมือน แบบนี้นะคะเราก็จะได้เป็น8ลบ x ส่วน5นะคะอันนี้ก็คือคำตอบแบบนี้ได้เลยนะคะ ต่อมาข้อ2นะคะ 9x กำลัง2บวก 12x ส่วนด้วย 3x นะคะก็คือ 9x กำลัง2บวก 12x เป็นตัวตั้งและ 3x เป็นตัวหารใช่ไหมคะ ดังนั้นครูก็นำ 3x อะค่ะ ที่เป็นตัวส่วนเนาะแจกให้กับ 9x กำลัง2แล้วก็ 12x นะคะ ครูก็จะได้เป็น 9x กำลัง2ส่วนด้วย 3x นะคะก็คือ ทำการย้อนกลับนะคะในเรื่องของการบวกเศษส่วนเนาะ แล้วก็บวกด้วย 12x ส่วนด้วย 3x นะคะทีนี้ เราก็ ทำการ ดำเนินการทีละก้อนเลยนะคะ ซึ่งจะเห็นว่า 9 นะคะ 9x กำลัง2ส่วนด้วย 3x เนาะครูใช้วิธีการตัดทอนนะคะก็คือ3 3ได้9นะคะแล้วก็อันนี้ x กำลัง2ส่วนด้วย x นะคะเราก็ใช้สมบัติของ เลขยกกำลังเข้ามาช่วยนะคะครูก็จะได้เป็น 3 นะคะ จริงๆแล้วในรูปการตัดทอนนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือหน้าตาของ 9 หารด้วย 3 แล้วก็ คูณด้วย x กำลัง2หารด้วย x แบบนี้นั่นเองนะคะ จริงๆแล้ว แล้วก็ทำการบวกกับ 12 หารด้วย 3 และก็คูณกับ x หารกับ x นะคะ ซึ่งนี่เลยถ้าใช้การตัดทอนก็ 3 4 12 นะคะ ถ้าสมมติไม่ใช้การตัดทอนเนาะ เขียนในรูปแบบนี้ 9 หาร 3 นะคะ 3 หารด้วย 3 ก็ได้ 3 ทีนี้อันนี้เราก็ใช้สมบัติ การหารของเลขยกกำลังเนาะ ฐานเหมือนกันคือ x นะคะ หารกันอยู่นำเลขชี้กำลังมาทำการลบกันนะคะครูก็จะได้เป็น คูณด้วย 3 นะคะ คูณกับ x กำลัง2ลบ1นั่นเอง และก็บวกกับ 12 หารด้วย 3 ก็ได้ 4 เนาะ แล้วก็ ต่อมา x หารด้วย x นะคะ ก็คือ 1 ลบกับ 1 นะคะนำเลขชี้กำลังมาลบกัน ครูก็จะได้เป็น x กำลัง 1 ลบกับ 1 นะคะ ดังนั้นคำตอบของครู ครูก็จะได้ 3x กำลัง2ลบ1ได้ 1 นะคะ ครูไม่เขียนได้ 3x เนาะ บวกกับ 4x กำลัง1ลบ1ได้ 0 นะคะ ทีนี้สมบัติเลขยกกำลังข้อหนึ่งบอกไว้ว่า อะไรก็ตามถ้ายกกำลัง0มีค่าเท่ากับ1นั้นนะดังนั้นมันหมายความว่า 4 คูณกับ 1 เนาะ ดังนั้นก็คือ 3x บวก 4 เป็นคำตอบของข้อที่ 2 นั่นเองค่ะ